95 100,000ล้นช่างมันเรามันเหลือไง ดูแล้ว นี่ครับลักษณะเห็นแน่นอนว่าเป็นไข่ ปล่อยให้ไป ขยายพันธุ์ก่อนนะครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ไป ตกปลาช่อนนาน้ำท่วมกันดีกว่า คราวหน้าก็บอกว่าเขา บอกว่าเติม95 100,000ล้นช่างมันบอกงี้เรามันเหลือไง
เหลือที่ไม่มีอะไรจะใส่เลยทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ไหม นี่สั่งเนี่ยถังใส่ปลาใส่น้ำมันไปก่อน ถึงมาแล้วทุกคน นะครับ ขี่มอไซค์มา จะบอกว่าไงดีอะ หมายเนี่ยมันเป็น หมายที่หนาเพิ่งเข้าเมื่อวานเลยนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็มาเช็คหมายไว้แล้ว คือผมตีไปเนี่ย 2-3 ไม้ก็กัดแล้วยิ่งช่วงที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่องน้ำที่มันล้นจากคลองนี่ครับนี่ใช่ไหมคลองมันน้ำล้นตลิ่งนะครับ แล้วมันจะมีท่อที่เขาต่อน้ำเข้านาแล้วมันจะเข้าอย่างเงี้ยทุกปีถ้าเกิดปริมาณน้ำมันดันขึ้นมา โอกาสที่เราจะเจอหมายแบบนี้ค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้มา ทุกวัน อย่างกับครั้งก่อนผมไปเช็คหมายนาน้ำท่วมเนี่ยคือ เที่ยวไปอะครับคือเราวางไว้ว่าน้ำมันจะเข้าคือเรารู้แล้วมันช่วงเวลานี้น้ำจะเข้าแต่เราจะไม่รู้ว่าวันไหนแน่นอนใช่ไหมครับเราก็จะไป แล้วพอไปถึงปุ๊บไม่มีน้ำผมก็อ่ะไม่ไปหรอก ข้ามมาวันนั้นผมมาทำงานอยู่บ้าน บังเอิญครับต้องไปส่งของให้ลูกค้าแล้ว ขับผ่านหมายตรงนั้นแหละเชื่อไหมทุกคนน้ำขึ้นแล้วเต็มเลยแล้วแบบทุกคนก็ยืนตีปลากันแบบ สนุกสนานผม ไม่ทันแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นแต่งตัวมาแต่เช้าเลย ปลาไม่กินแหละนะครับเพราะฉะนั้นนี่เมื่อวานนี้บังเอิญเจอน้ำกำลังเข้าแล้วน้ำมันยังไม่เยอะมากปลาก็มีปลากัดลูกปลาเห็นเลยแหละเช้านี้ต้องรีบมาแต่เช้าเลยครับ ไม่มั่นใจว่าเมื่อคืนฝนตกแล้ว น้ำจะเปลี่ยนปลาจะกัดไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ ไม่ไหวครับปลาเล็ก ปลามันตัวไม่โตครับปลามัน ไซส์ประมาณ ด้ามเบ็ดอย่างเงี้ยครับแล้วเหยื่อผมมันเป็นเหยื่อ4 เซนนะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น3 เซนแต่เดี๋ยวกันครับขอลอง อยากเจอปลาใหญ่ครับช่อนนาเนี่ย คือเราจะปล่อยให้ปลามันตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงนี้ไม่ไหวครับอนาคต เราจะไม่เหลือปลาใหญ่ ให้ตกกันแล้ว ถามว่าตอบสนองไหมมันก็มีตัวกัดแต่เพียงแค่ว่ามัน กัดไม่เข้า ปลามันเล็กจัด นะครับผมจริงๆผมเป็นคนชอบ หาปลาใหญ่นะแต่ ถ้า เรา ไม่ได้ปลาเลยนี่ก็ไม่ไหวก็ ลองดูครับถ้ามันมีตัวให้รู้ว่ามันมีตัวแต่ว่าตัวไม่โตก็จะได้ปล่อยไป นั่นไงโหตัวนี้ใหญ่ครับทุกคนแล้วมันกัดไม่โดนนะ กัดปั๊บเลย หรือไม่มันก็เริ่มกัดหลังหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูก่อนดูอาการก่อนครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ กัดเหยื่อช้า โดนแล้ว โดนแล้ว นี่ไง โถไม่ใหญ่ ไป ขออนุญาต ถือเคล็ด สักวันแล้วกันครับปกติผมก็ไม่เก็บนะ พอดีวันนี้มากับเบียร์นะครับแล้วที่บ้านเบียร์เขา ก็ ค่อนข้าง ชอบปลาช่อนนะครับ วันนี้เราก็ขออนุญาตเก็บตัวนี้ เป็นตัวแรกหนึ่งตัวที่เป็นตัวเล็กนะครับ แหกมานแหกมานเอาปลาใส่ถังก่อน เนี่ยครับซ้ายมือตัวเนี้ยเนี่ยผมตีไปอย่างเงี้ย ยังไงก็โดนกัดโดนแน่นอน นะครับ ลักษณะหมายคือ ด้านหน้ามันจะมีท่อน้ำนะครับแล้วต่อจากคลองเนี่ยไหลเข้า มันเป็นลักษณะเหมือนช่องน้ำไหลครับเป็นปากช่องน้ำไหลแต่มันเป็นปากท่อแหละ แล้วก็ลักษณะ ดูดิครับ โอ้ยขึ้นจิบน้ำมีหนึ่งตัว ตรงนี้เห็นตัวเลยครับมีตัวแน่ๆตรงนี้ครับเดี๋ยวคอยดูนะ ยังไงก็โดน ว้า <laughs> โดนไหมครับแต่ไม่ได้ตัว <laughs> โคตรใหญ่เลยปลาอะไรวะ ไม่ใช่ปลาเลยเรียกเศษปลา สีดำ
สีดำ
โอเค มาแล้วมาแล้ว
เต็มปาก
รอแถวแล้ว
มาแล้วแต้มแรกยังไงก็แล้ววันนี้
อย่างนี้มีลุ้นครับ เช้าเช้าอย่างนี้ จังหวะน้ำเช้าครับเดือดเดือด ขอช่องนี้ก่อน ยังไงก็ต้องโดน สวยขนาดนี้มีตัวแน่นอน นั่นไง กัดกระโชกโคกห้า ปลาเค็ม โดนแล้วดูไหม โอ้โห คือสายมันพาดก่อเข้าแล้วเราแบบเช็คไม่ได้อ่ะ เช็คไม่ถนัดก็เลยแบบลองวัดดู ไม่ได้วัดได้ไกลแบบ เฮ้ย นี่ให้ดีตรงนี้ ดงฮาเลมเลย ฮาเลมเช็คเลยใส่กล้องเข้าไปหน่อยพี่หน่อยงามไส้ แทบตา
โอ้ไม่มีแวะ
หมวกก็ไม่มีโอ้โห ตีลุยหญ้า ปลาซุกหญ้าเห็นไหมเหมือนกับลูกปลาปะ เนี่ย
แสบตา ยอมเลย ขยับหน่อยไม่ถึง โอ้โห สองไม้
เป็นไง
แสบตา เต็มคอ เล็กน้อยโดนหมด
ตากล้อง ไม่แสบตาครับตากล้องมี แว่นนี่ดู เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่เขาเรียก Pro Hunter นะครับ แว่น polarize คุณภาพดีนี่ครับ ย้อนแสงก็สบาย เพราะอะไร เลนส์ polarize ครับ นะตอนนี้ การแสง UV นะครับตัดแสงสะท้อนแล้วก็ มีกรอบกันลมนะครับขี่กันลมกันแมลงระหว่างขี่มอไซค์นี้เป็น item เด็ดที่พลาดไม่ได้ตกปลานะครับต้องมี นะครับป้องกันอุบัติเหตุนะครับที่มันเกิดอันตรายกับ ดวงตาเราขณะที่เราตกปลาแล้วก็ ช่วยลด รังสีที่มากระทบกระเทือนสายตาได้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใน shop ได้นะครับ Pro Hunter item นี้ ต้องมีกี่แต้มแล้วกี่แต้มแล้ว สามแล้วรวมพี่ด้วยไหม
ใช่ครับ
เอาเว้ยถังไม่แห้งเว้ย ไปครับไปดูกันต่อครับแดดเริ่มมาแล้วแป๊บเดียวเองเห็นไหม ไปขยับกันดีกว่า ไปมาตรงนู้น ปลามันมีทั่วทุ่งตรงไหนไม่กัดเราก็ไม่ตี เดี๋ยวได้ไม่คุ้มค่าน้ำมัน ฮะ
ไม่ต้องไปง้อมันเยอะใช่ไหม
พวกนี้มันถ้าไปเล่นนั่นมากเล่นตัว คิดว่าสวยไง คิดว่าสวยแล้วเราต้องตื้อไง เปล่าโถเราจะไป เป็นอย่างนั้น
เราเป็นอย่างนั้น
นิสัยเราเป็นอย่างนั้นไง เจอสาวๆก็ชอบไปตื้อไปง้ออย่างเงี้ยทีก็ได้ใจไง
มีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
เฮ้ย โอ้โห อันนี้เอาไปย่างแล้วก็ทำอะไรวะยาไก่เหรอ
โอ้โห ตัวใหญ่ๆเอาไม่อยู่ตัวเท่านี้เอาอยู่ ของแท้
โอเค
เหยื่อใหญ่กว่าปลา
อ้าวโหไม่ดับเครื่อง เสียงรถเบียร์กบก็เลยไม่รู้ว่าของพี่ก็ยังไม่ดับ เฮ้ยเอา ดิลองดูดิมีตัวไหม นั่นไง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ใส่ปลาเกลือว่ะ
เก็บหมด
กำลังเข้านี่นะเพิ่งเข้าวันนี้เลยเนี่ย เมื่อวานไม่เข้านะตรงนี้ <laughs> หลอนหมดแล้วกดถ่ายยังวะ <laughs> สรุปกดถ่ายแล้วกดปิดอีก ให้ดูครับตัวนี้ กบยางตัวนี้ตอนนี้ไม่ได้ใช้ชื่อนะเมื่อก่อนมันมีชื่อไซโคอยู่ เมื่อก่อนมันชื่อไซโคแต่ตอนนี้ไม่มีไซโคแล้วเป็นกบยาง3 เซนไปเฉยๆครับ โดน ครับเบียร์ โอเคครับ ทีนี้เขาถ่ายรูปหน่อยแล้วกัน ไม่ได้ถ่ายรูปเลยตั้งแต่เช้า มันจบแล้วครับนาย หมายเด็ดของเรา เห็นไหม ที่พี่บอกแล้ว นั่นแหละคือหมายเด็ดเลยนะที่เขากำลังลุยอยู่น่ะ
จับแม่งเลยดิฟ้า
ฮะ
จับดิฟ้า มันจะตกแล้ว
ลุยแล้วลุยไม้ตีไปแล้ว
ซุ่มโบราณนะ
ซุ่มเลยไหม
ซุ่มนะ
ต้องตีบวกก่อนซุ่มอ่ะ ไม่ได้ก็ไทย
แล้วใหญ่ขึ้นมานิดนึง
โอ้ช็อตกัดดุด้วยเมื่อกี้นี้โอเค บนอยู่ว่าน้ำไหลแท้ๆไม่มีตัววะ เลยว่าไปกดหยุดตอนไหนวะ ต้องย้อนไปดู มีตัวดิไม่มีตัวได้ยังไง แวะลงมาเนี่ยมีล้างสังเห่า มันไม่หลอนไง ไม่ถึงกับหอนเห่าก็พอ โอ้ยน้ำมันไหลตรงนี้นี่ว่ะ บุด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  ก็ว่าอยู่มีตัวขยับ โดนเลยต้องมีตัวสิวะ ครับอีกหนึ่งแต้ม อ่ะนับแต้มไปก่อนครับ โอ้ยตึงแล้วเว้ยตึงตึงตึง ตึงดิวะกัดหลายทีแล้วไม่เอาสักที เฮ้ยใหญ่สุดของนานี้แล้ว <laughs> อยู่นี่ย้อนแสง นี่คือไซส์ที่ใหญ่สุดของนาแปลงนี้
10 ตัวโล
ไซส์10
10 ตัวโล
โอเค โดนแล้ว ดิ้น มา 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 นี่ครับ เอ้ยอย่างนี้เรียกว่าปลา ได้ปลาช่อนแล้วครับวันนี้ทั้งวันโอ้โหตั้งแต่เช้า นะกลับไปบ้านไปพักผ่อน กินข้าวกินปลา มาตอนบ่ายครับ ในที่สุดก็เจอปลาสักที นี่ครับ ปลาช่อนที่ไม่ใช่เศษปลา นี่ครับลักษณะเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ เห็นแน่นอนว่าเป็นไข่ ท้องแน่นอนครับเดี๋ยวปล่อยไป ปล่อยตรงนี้แล้วกันครับรอดแน่นอน ปล่อยให้ไป ขยายพันธุ์ก่อนนะครับ มันโตได้เยอะ ถ้าเราเก็บหมดก็ นะมันจะน้อยลงทุกวัน โอเคครับภาคบ่ายไปลุยกันต่อ แต้มแรกตอนบ่ายมาละ นี่ไง ดักอยู่ปากท่อนะครับช่องน้ำไหล ครับปลาช่อนนาไซส์นี้ครับไม่โต นะครับถ้าเกิดเราเก็บหมดมันก็จะไม่โตมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับ จริงๆมัน <laughs> คือมันเป็นปลาที่สามารถโตได้ถึง 2-3 กิโลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับตัวนี้ขอไม่ปล่อยเอ้ยไม่ปล่อยวะ ขอไม่ถ่ายรูปแล้วกันนะครับเดี๋ยวปลดแล้วปล่อยเลย หมดเวลานะครับวันนี้ในที่สุดก็ มีแต่ตัวเล็กๆนะครับเหมือนเดิมไซส์เขาเรียกอะไรนะ ไซส์ปลาเค็ม นะครับปลาช่อนนาน้ำท่วมเดี๋ยวนี้ ไซส์ไม่โตเหมือนเมื่อก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วผม ก็ตั้งใจมาหาปลาตัวใหญ่ๆนะ ถุงก็เหน็บท้ายรถมาเพื่อเจอไซส์ โลไซส์เกินครึ่งโลอะไรอย่างเงี้ยครับก็ จะเก็บไปทำกับข้าวได้ไม่ใช่ว่าผมตกแต่ปล่อยอย่างเดียวนะคือถ้าเกิดว่ามัน ตัวพอที่แบบ เอาไปทำอาหารได้อย่างเงี้ยก็เก็บเหมือนกันนะครับบางจังหวะ บางช่วงแต่ถ้าเกิดว่าเจอไซส์เล็กๆแล้วมันสามารถปล่อยได้โดยที่ว่ามันไม่ได้เจ็บเยอะ คือบาดแผลตามที่มันโดนตะขอเบ็ดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้รุนแรงนะครับก็ จะปล่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันบาดเจ็บเยอะเนี่ยผมก็ ต้องเก็บนะครับเพื่อไม่ให้มันสูญเปล่า นะถ้าบางทีมากับเพื่อนๆน้องๆอย่างเมื่อเช้านะครับต้องเบียร์มาด้วย อันนั้นกลับทำอาหารได้ผมก็เก็บให้ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนเดียวเนี่ยไม่รู้ทำอะไรผมก็ปล่อยนะครับโอเค นะครับเป้าหมายทำลายสถิติ ในระบบไทย SFD ผมก็ยังไม่ได้ผมกล่าวว่าปลานาปีนี้ นะครับจะได้มีสถิติ สายเส้นเล็กๆกับปลาตัวใหญ่ๆไซส์โลอะไรเงี้ยไว้บันทึกในพื้นที่อำเภอวิเศษนะครับ ในโซนอื่นๆผมก็ไล่เก็บบันทึกลงไปเยอะแล้วนะ ท่านไหนอยากจะลอง บันทึกข้อมูลตัวเองนะครับเป็นสถิติว่า มาพื้นที่นี้นะครับเป็น จังหวัดนี้อำเภอนี้อะไรอย่างเงี้ย จะบอกหมายก็ได้นะแล้วแต่หรือไม่บอกหมายก็ได้นะครับก็อยากจะได้ว่าในโซนเนี้ยเราได้ปลา ชนิดปลาอะไรนะครับตกได้ปลาอะไรขึ้นมาด้วยอุปกรณ์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยสามารถบันทึกเอาไว้แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูสถิติตัวเองกับสามารถบันทึกข้อมูลของตัวเองว่าเฮ้ยเราเคยได้ปลาตัวแค่ไหนขนาดยาวหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะครับก็ได้หรือ จะแบบว่า ทำลายสถิติตัวเองเคยได้แล้วอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้อะไรอย่างเงี้ยอย่างผมในตอนนี้คือต้องการที่จะ บันทึกข้อมูลตัวเองเป็นเป้าหมายครับว่าเฮ้ยตรงนี้เราเคยได้แล้วลองดูซิว่ามันมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ แชร์กันนะครับบันทึกกันแล้วก็สามารถเข้าร่วมนะครับ เป็นสมาชิกไทย SFD ได้นะครับเข้าไปที่ www.thaisfd.com นะครับ ไม่มั่นใจว่า พิมพ์ที่ Google ก็เจอครับเข้าไปใน search Google แค่ว่าพิมพ์แค่ไทย SFD นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ก็ได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยก็ได้ นะครับใครอยากจะสมัครเข้าไปนะครับกิจกรรมของสมาคมกีฬาตกปลา sport fishing ไทยนะครับก็มี ทางผู้จัดนะครับมีงานแข่งนะครับมีกิจกรรมดีๆเยอะนะครับใครที่ชอบตกปลาไม่ว่าจะเป็นชิงหลิวเป็นสปิวเป็นเหยื่อปลอมนะครับลองสมัครเข้าไปดูแล้วไปดูกิจกรรมได้ ในระบบไทย SFD หรือไม่ก็ไปที่หน้าเพจนะครับมีทั้งเพจไทย SFD นะครับเพจสมาคมกีฬาตกปลา sport fishing ไทยนะครับแล้วก็ ไทยแองเลอร์ นะครับลองไปดูได้นะครับข้อมูลกิจกรรมการตกปลาเยอะแยะมากมายนะครับของสมาคม โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากไม่มีปลาตัวใหญ่ นะครับแล้วก็ฝนเริ่มครึ้มมา คงพักแค่นี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับ บุยบุย